นี่ มีสองตัว
โอ้
เอาหัวสักลงน้ำแล้ว
หลุดขึ้น
มันคือน้ำ
หนาแน่นแล้ว
หลายอยู่ หลายถ้ามือนั่นบ่ หลายกว่า
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องครับ
นั่นบ่บัดนี้
ไหนบ่
ลงภูเขาสิ
วันนี้พาพี่น้องมาไต่ปูครับพี่น้องครับ มาหมายที่ผมใส่เบ็ดนี่แหละครับหมายเก่านี่ มากับภรรยานี่ได้สองตัวแล้ว ปูครับมันหลายก็เลยจัดเลยพี่น้อง มันเอามาตักความ
นี่เขาตาแม่ได้น้ำใหม่ครับ
ลากไปก่อน เอาไว้ฟังสิล่ะพอหัวเขาจัง
มาทั้งพี่
เป็นยัง
ถ้าเบิ่งเฮามาตั้งใจมาเอามันที่ถีมันที่มีบ่พี่น้อง
ฝนตก
ไฟผมก็บ่ได้เอามาผมยืมไฟปูแขกมาไฟเจ้าของแก่งๆบ่ได้เอามาครับพี่น้องโอ้ มันจะอยู่ข้างฝั่งแบบนี้ครับ แล้วก็อยู่น้ำถ้วย
แค่ใส่แค่ ถ้าถูกก็มีพอ
นั่นครับตัวนึง
จับเอา
บ่ใส่เกิดบูดกับบ่ใส่
อยากเอามา
น่ะ
โอ้ลงมาลงมา
ไปทางไหนแล้ว
โอ้ตัวน้อย
เอามันตัวใหญ่อยู่ด้วยล่ะครับ
ตัวน้อย
เออนั่น
ตัว
เอาอีหยังแล่นปลา
เขียด
ปลา
ไป
โอ้ยทีเอาตัวอ่อน
นี่มันยุบอยู่นี่นะ ไปได้แล้วบุ
นั่นๆโอ้ไปแล้ว
มันต้องสีบนนี้สิ
บ่ นี่ตัวแข็งนะพี่น้อง ตัวน้อย จะใส่เบ็ด
เอาวะ
ตัวแม่ยังมันตายด้วยเนี่ยไม่ขับไปยังยิบยิบเลย
ครับ
เอาวะ
นั่นละใช่ไหม
ไปแล้วบ่เห็น
เต้าบน
นี่เนี่ยนะเดี๋ยวเนี่ย
นั่นละเต้าบน
โอ้ไม่ได้กินมันหรอกครับ
หลับไปหลับไปหลับ ลักไปได้แล้วโอ้มันอ่อนเอา บ่
อ่อนก็ได้ว่าเป็นยังมัน
แค่นั้นครับ
ไม่ได้เอาตัวนั้นโอ้โหพี่น้องเบิ้งครับ
ไป
นี่ก็ตัวแข็งๆเลยพี่น้อง
แม่ตัวยังไง
เลือกเอาตัวนี้ไงครับพี่น้อง แต่เราหันเห็นอยู่แบบ ตัวใหญ่เลยไปแล้ว
ก็ดิ่งแล้ว ก็ดิ่งแล้ว
เนี่ยมันจะอยู่ขางฟังแบบนี้แหละครับพี่น้อง
มันบอกมันบอกนะ ไหนแล้ว
นะครับจับไปเรื่อยๆครับพี่น้อง สะสมสะสมตัวนี้
มันบอก
ลังหม่องมันอยู่เป็น3-4ตัวเอา ไม่รู้ว่าที่เอาตัวไหนดี เดี๋ยวช็อตเด็ดเด็ดก่อนหาช็อตเด็ดก่อนพี่น้อง
อีหยังไปแม่ ลองมึงดู โอ้ยมันดู
แมงมุม
เราก็โดนอะไรคนเดียวมันอีหยังมาใส่
รอบแรกครับพี่น้อง ได้หลายอยู่ครับ
เอามา
โอ้โห นี่คือตัวยังไงครับพี่น้องตัวแดงๆ กล้ามใหญ่ๆ โอเคเถอะ ใส่กระมัง
ไปไหน ครับยกกระมังมา
ครับใส่กระมังมาดุกสูตรไหม
ไปแล้วน้ำ เดี๋ยวเบิ่ง เอาเบิ่งอีกก่อน เดี๋ยวใส่กระมังก่อน
นี่เลย
เอาล่ะ
หลายแบบ
รอบแรก
รอบแรก
หลายเลย2 โลมันติดโลกว่า2 โล
ยังรู้กว่ารอบแรก เดี๋ยวเจ้าเมียก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะไปอีกรอบนึง รอบสองรอบ ลูกไส้เมื่อยแล้ว <laughs> อยากนอนแล้ว
มันถ่ายอยู่ในรถกันเลยตัว
นอนถ่ายอยู่ในรถนี่ หมายที่ผมมาใส่เบ็ดนี่แหละครับ ผมนอนอยู่นั่นแหละพี่น้องมื้อนั้นคลิปที่แล้วนี่แหละครับ เมียว่าอยากมาหาก็เลยพามาครับพี่น้องพาเบิ่ง นี่ครับผมนอนอยู่นี่มื้อนั้น <laughs> เสียงหน้า โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งอีกรอบนึงครับรอบสองรอบพี่น้อง เข้าเมื่อยกัน
ไปเบิ่งไปตัว
เห็นบ่ นี่ตัวนึง ตัวนึง ตัวนึงโอ้สี่ตัวเลย
คุณน่ะโอ้
ทันบ่เนี่ย
ทันบ่แล้วก็ค่อยเอาตัวเนาะ ไปละ จับเอานิ่งๆ
จัดบ่ได้ โอ้ย
เอาเหลือตัวนึงนี่ เอาใส่นี่ไปแล้ว ได้บ่ทันบ่ เอา ตัวสักครู่ ได้ละได้ละรอบสอง
โอ้โหเติบแล้ว
สอง ตัวไก่นะไก่นี่บ่ ไป ต้องขึ้น มันลอย เอาน้ำเต็มบูดแล้วบัดนี้
เดือดน้ำเนี่ยพี่น้องเอ้ย
นี่ มันมีสองตัว
โอ้
เอาหัวสักลงน้ำแล้ว
ว้าหลุดขึ้น
เลิกรู้
โอ้ย
ใส่บ่ล่ะ แต่ฟังมันสูง
หามเลย
มาตักเอาไว้ค่ะ
หมดคนเลย รอบสองครับ เป็นไรก็รอบแรกอยู่เนี่ยนี่
โอ้ย มันหนัก
หนาแน่นแล้ว
หลายอยู่ หลายถ้ามือนั่นบ่ หลายกว่า
มันนั่นพอมันกระมังหน่อย ขัดกัน ปูแดงงามๆเลยครับพี่น้อง มันๆเลย ยับยิบยับ
ตัวใหญ่ เย้ โอ้ยหนีบกันแล้ว หายอยู่ค่ะ
เอาอยู่บ่เนี่ย
5 โมงแล้วนี่ 4 ทุ่มพอดี อยู่บ่นี่
ใส่อีกบ่
ไปฝนรอฝนก่อน
โอเคครับพี่น้องครับ บ่ได้สรุปผลงานให้พี่น้องนะครับฝนตกครับฝนตกบักแห้งหนึ่งครับพี่น้อง อยู่พิมายตกว่าฮอดบ้านนี่อยู่บ้านกับบ่ทันเซาอยู่ครับ เบิ่ง มึงถนนครับพี่น้อง เปียก <laughs> เปียกเบิดครับพี่น้อง เอากับปูไว้ข้างในแล้ว หลายอยู่พี่น้องครับ นี่ประมาณ 3 โลคือเก่าเหรอพี่น้องว่าสิไต่อีกมันกับฝนตก ก็เลยบ่ได้ไต่ครับพี่น้อง ได้หลายอยู่ครับผม กะละมังใหญ่เด้ครับนี่บ่แม่นกะละมังน้อย <laughs> โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้องครับ ฝากคลิปหาอยู่หากินก็อย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับต้มมาม่ากินก่อนพี่น้องหิวข้าว